สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Life Style Channel by Yamaha รายการที่เจาะลึกถึงความเคลื่อนไหวของผู้นำเทรนด์ใหม่ ในโลกแห่งความสร้างสรรค์และแตกต่างของวงการรถมอเตอร์ไซค์สัปดาห์นี้
อ่ะ
สัปดาห์นี้
เป็นยังไงบ้างพี่
ครับผม
เราเตรียมเครื่องมือกันหรือยัง
เตรียมนะครับพี่
เตรียมแงะ
เตรียมรื้อ
เตรียมรื้อ
เตรียมผ่า
เตรียมทำลาย
เตรียมดูว่า Yamaha Exciter 155 ที่ชนะการแข่งขันมาในรูปแบบของความสวยงามนั้น
ใช่ชนะผลชนะการโหวต
มี
ครับผม
อะไรกันบ้างนะคะ
ครับ
ครับ
ไปชมไฮไลท์รายการได้ณปัดนี้ค่ะ
ไป
ไปชนะมายังไง
6 speed
ชนะมายังไง
ก็ ชนะด้วยแบบว่าแรงโหวต
ไป แรงโหวต
ใช่แล้วก็ประมาณว่าเอ้ยช่วยโหวตหน่อยครับช่วยโหวตหน่อยครับแล้วก็จ่ายคนละ20 คนละ 20อ่า
เฮ้ย เนี่ยก็เป็นซะอย่างเงี้ย เดี๋ยวเขาหาว่าเราล็อบบี้อีกผมมีคำถามนะพี่คันนี้ผมอยากถามพี่เอกอ่ะคันนี้พี่เอกได้ทำเครื่องทำอะไรไปบ้างครับ
แท้จริง
เครื่องยังไม่ได้ทำอะไรเลยตอนนี้เครื่องเดิ
อืม
เครื่องเดิมๆ
มสนิท ใช่แค่แต่งตกแต่งแค่ภายนอกอย่างเดียว
อืม
ใช้ดีไซน์การตกแต่งความสวยงาม
ใช่
ขับจริงๆก็ได้
ใช่